เออก็สวัสดีด้วยนะครับท่านกำลังอยู่กับผมนาย bqz นะครับนี่เราจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นก็มีไม่ไม่กี่เซิร์ฟหรอกครับนี่ก็ bqz เวิลด์เหมือนเดิมเนี่ยจะยังไม่เล่นต่อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันมีกี่เซิร์ฟ มันมีหนึ่งเซิร์ฟครับ เฮ้ย อ่ะหนึ่ง สอง อ่ะตัวนี้ไม่ครับสามสี่ ห้าเซิร์ฟอ่า ก็ประมาณห้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเซิร์ฟเวอร์แรก ชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์ Minecraft จริงๆ ไอ พี ก็ Minecraft เจ เจ หก หก เด็ก นะครับ ก็ ไอ พี เกือบเดียวอันเดียวกับ After Deck นะครับ ครับ เราจะเข้ามาดูเซิร์ฟนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้เด็กบ้านผมเร็ว โอ้ยโอ้ยหน้าใครเนี่ย โอเคครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้อง ล็อกอินก่อนนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับ ชื่อผมชื่อว่าอะไร อืม อืม ไม่ไม่ได้ต้องส่งเสื้ออะไรหรอกครับ โอเค โอเค นี่ก็ after date อะไรนี่แหละครับ แอดมินก็มีคุณ แอล บี เอ็น คุณจิง จิงจุงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ แค่นี้แหละครับ สองคนแต่ อันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟนะครับ วิธีเข้าเซิร์ฟก็คือมาป้ายนี้ที่มันมีสีกด shift อย่างเงี้ย shift อย่างเงี้ย shift อย่างเงี้ยครับ แล้วก็คลิกขวาที่ป้ายนะครับ แล้วก็จะเข้ามาที่เซิร์ฟให้นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนก็ไม่รู้ อ๋ออ๋อเรา เอฟ ให้ ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วนะครับเซิร์ฟนี้ อ๋อ อันนี้ก็คือ shop นะครับ คนเล่นเยอะนะครับเซิร์ฟนี้ โอเคครับ เราจะไป อ่ะ เดี๋ยวเราจะไป ไปดู spawn ก่อนนะครับ ก็คือ spawn นะครับ ก็มาข้างหลังมันก็จะเป็น เอ่อ อันนี้นะครับ arena นะครับ คนเขาใช้อยู่นะครับ วิธีเข้าไปใน arena ก็กด M A J นะครับ หรือ โอ้ เช็คออกดังแล้วก็ M A S นะครับ เราจะกด M A J นะครับ แล้วเราก็จะ เราอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ มันก็จะบอก arena กำลังใช้งานอยู่นะครับ โอเค แล้วมันก็จะมี warp zone ต่างๆนะครับ โอเคครับ มันก็จะมี warp zone ต่างๆ มีที่แรกของ นี่มันจะเป็น warp zone ไปไหนก็ไม่รู้ อ่ะ เราจะไปรีวิวเซิร์ฟต่อไปเลย เดี๋ยวผมไม่รีวิวเยอะนะครับ แล้ว เอ็ม ซี อืม โอเค ต่อไปก็เซิร์ฟนี้นะครับ เอ็ม ซี เอ อาร์ อ่ะ อันนี้ก็บ้านผมเนี่ยครับ เดี๋ยวล็อกอินก่อน อืม เฮ้ย เป็นอะไร เอ้า อ๋อ แคปล็อกหรือเปล่า อ๋อ เขียนผิด โอ้ย ตกใจหมดเลยนะครับ โอเค นี่ก็คือบ้านผมนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังหิวมากเลยเด้อ นี่ก็คือบ้านผมนะครับ โอเคนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ก็ตอนนี้ทำงานอยู่ในออฟฟิศนะครับ โอเค เราจะไปดู spawn กันเลยนะครับ P A W N ไม่ใช่ S เอ่อ S P A W N อย่างนี้ เออ นี่ก็คือ spawn นะครับ เข้ามาก็ อืม ก็ register อะไรเหมือนเดิมนะครับ อ่า อันนี้ก็คือพวกตีบวกนะครับ แต่ไม่สามารถใช้ได้ก็ไม่รู้ว่าจะมีไว้ทำอะไรนะครับ เออ อู้ มียาด้วย โอ้ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าเขาให้เร่งยาได้ เออ เดี๋ยว แล้วเข้าไปยังไงเนี่ย เออ อะไร ได้อะไรผมเกม เก๊กมันนี่ โอเค โอเค เอาไปข้างนี้ โอ้ ตรงนี้มีแจกของสุดยอดครับ ดีมาก โอ้โห แก เข้าไปทำไมเนี่ย เข้ามาตรงนี้ก็ได้นะ เขาแจกอะไร โอ้ ปั๊ม อี เอ็กซ์ พี สุดยอดครับ เดี๋ยวไปแจกแล้วออกไปกันเลยครับ ไม่อยากวางแล้วนะครับเนี่ย เมื่อเกมทำเพื่อเก็บมังงี้ Have permission is area อ๋อ เรามีตังอยู่ศูนย์ดังล่านะครับ นี่เราจำได้ว่าเราเข้าไปแล้ว ก็เหลือแต่ นี้ก็มีคนเข้าแล้วนะครับ รีบออกมาสิ โอเค ออกมาสิ เฮ้ย ออกมาสินายนะ เฮ้ย สวัสดี สวัสดีครับ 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 ทำไมคุณปั๊มนานจังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โอ้ คีสติ๊กครึ่งนะครับ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ก็คือของในตัวผมนะครับ มีแค่นี้นะครับ ไม่ได้โดนะครับ ทำเองครับ เฮ้ย นายน่ะ ปั๊มนายเองเลย นะครับ เออ เออ ไม่ใช่ แป๊บนึงนะครับ จะเลือก ตั้งค่าเรื่องราวคนสร้างเลย มันอย่าทำให้ลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ เอ้ย ทำไมนายปั๊มนานจังอะนาย เอ้ย เอ้ย ออกมา ออกมาฉันไม่ได้กับนายหรอกนะ โถไปที่อื่นก็ได้ ทำไมเก๊กมันนี่มันเยอะจังเนี่ย เก๊กมันนี่ ออกไปกันเถอะโอ้มีที่เองช้างให้ด้วยนะครับ เองช้างธนูดีกว่านะครับ เลเวลสี่เอาเข้าไปพลังงานครับ เองช้างดาบโอ้โห ออกมาเถอะ โอ้มีแจกของโอ้ไม่ได้แล้วโอ้แอปเปิล นะครับขอเอาชุดเพชรดาบเพชรชุด iron อะไรก่อนนะครับ โอเค ใส่ฟึบดูเท่ขึ้นในทางตานะครับ กางเกงฉันขอ เฮ้ยทำไมฉันไม่ได้กางเกง ฉันต้องได้กางเกงสิเออดีมาก อืม อยู่ดีโรดิสเปซขึ้นนะครับนะเอ้ยออกไปหน่อยดิใครเนี่ยอ๋อ อะไรก็ไม่รู้นะครับ เอ้ยออกหน่อยสินายนะเออ ออกหน่อยสิ ถึงได้ดาบโอ้โหได้ดาบทั้งสองอันเลย ได้คืบจะเอาสองไงครับ เราชอบการแจกของเป็นชีวิตจิตใจนะครับ เฮ้ยนาย เอาคุกกี้ก็ได้ คุกกี้เราต้องการเยอะนะครับเพราะตอนนี้เราหิวมากนะครับ คุกกี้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 โอเค อืมของเต็มนะครับ เดี๋ยวคงจะเดี๋ยวขอกินก่อน งอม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  งอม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  เดี๋ยวเลือกเราก็จะรีเจงออกมานะครับ ครับเอาคุกกี้ออกมาเยอะๆก่อน ช้ามากเลยนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับแล้วเราก็จะกลับบ้านโอ้มีที่เองชายเออมีที่ปั๊มเวลด้วยไง เออ เอ็กพีเข้าไปฟึบ โอเคได้เยอะมากนะครับ เราจะไปเองช้างดาบเหล็กกันนะครับ ปั๊มเวลมาเยอะๆนะครับแล้วก็เข้ามาในนี้นะครับเพื่อเองช้างมันก็จะมีที่เองช้างอะไรมากมายนะครับ โอ้โหสามเลยจะเป็นไร สักซิกสักซิกสักซิก เออแล้วก็เราก็ไปปั๊มต่อนะครับโอเค เดี๋ยวจะไปรีวิวเซิร์ฟต่อไปเลยนะครับเซิร์ฟนี้เสียเวลามากนะครับ โอเคเซิร์ฟต่อไปนั่นก็คือเซิร์ฟ อ่ะ after deck อย่าเพิ่ง ต่อไปก็ After Deck นั่นแหละครับ เฮ้ยเออฉันเข้ามาแล้ว เซิร์ฟเป็นไรไอเซิร์ฟนี้เป็นไร เอ้ยอ๋อ ล็อกอิน อ๋อ อ๋อรู้ละ ผมไม่ได้โชว์อันนั้นนะครับมันก็เลย เออ After Deck ดีมาก คลิกมา L O อืม อืม อืมคลิกเก็กล็อกอินทำเอาอีก อืมเดี๋ยววันนี้อาจจะไม่ค่อยโอ้ลืมลืมอนิเมะซะเลย เออ L รอบในเซิร์ฟนี้นะครับมันก็จะตอนแรกมันโอ้มีชุดเกาะทองก็แจกเอ้า นึกว่าโอ้ใครเนี่ย อ๋อมึงมองหน้าเราด้วย ตีตีนายได้ ตีไม่ได้อีก ทำไมมันไม่แจกชุดเกาะทองอะ อย่างแรกนะครับมันก็จะมีแจกของตรงนี้อ่ะเราอย่าไปสน ดูคนออนไลน์ โอเคสำหรับในเซิร์ฟนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับก็มีที่ enchant ให้เรานะครับแต่เราต้องไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี จากในนี้นะครับ อี เอ็กซ์ พี จากนี้นะครับ อืม ทำไมมันกว้างอย่างเงี้ยทำไมผมมาทีแรกมันไม่กว้างขนาดนี้ เอ๊ะสวัสดี สวัสดี นายติดคลิกเหรอ อะไรนะ อุ้ย cave spider หรือว่า spider ธรรมดา เอ๊ะนาย ตีเราอยู่ได้เออเฮ้ยมีเรื่องหรือเปล่า หรืออยากมีเรื่องอืมพอครับ ไปที่ spawn เลยครับ โอเคเราก็จะ ตาย ไม่ตายนะครับเหลือครึ่งขีดโอเคเราจะไปเซิร์ฟต่อไปเลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็ไม่ค่อย มีอะไรมากนะครับ ส่วนด้านล่างก็ตกลงไปก็ ไม่ถึงกับตายนะครับ แต่ผมต้องรอเลือก regen เดลิสก่อนนะครับ ลงไปวันนี้ผมตายเลยนะครับ อ่าไม่ตายนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีอ่า อะไรต่างๆนานา ตายนะครับโอเคครับผมขอจะไปรีวิวเซิร์ฟต่อไปก็คือ Minecraft After Deck นะครับอ่า ผมอัดหรือยังอ๋ออัดแล้วนะครับ After Deck ก็คือเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมา รีวิว เอ๊ะ ไปเลย ล็อก ต้องรีบนะครับเซิร์ฟนี้ อ๋อ อ๋อใครเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ เอ่อ เอ่อภูอะไรก็ไม่รู้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่นอน
โอเคสติ๊กขึ้นอีกแล้วครับกดชิปเยอะไม่ได้นะ
เกมหนังสือนี่
เอ้า ทำได้ไงอ่ะ
ภาษาอังกฤษ
เฮ้ย นายทำได้ไง เฮ้ยนายทำได้ไง
ตอนนั้นกูหาแท้ หนังสือเขาเห็นว่าสองแสนเจ็ดนี่มึงซื้อมาหาแสนอยู่วันนั้นกูหากันเลย ว่าหาเนี่ยกูเบิ่งเรื่องเลยวะ
อืม เออเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ
เทอมหนึ่งเทอมสองภาษาอังกฤษ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นข้างบนนะครับเว้ย
แม่เข้าใจอยู่ว่าท่าน
ปุ้ยปุ้ยตามมาปุ้ย ปุ้ย
ตัวไหนมันเขาซื้อแต่ตัวแรก
เฮ้ย ทำไม ปุ้ยตามมาสิปุ้ยเออ
พอตัวสองเนี่ยเขาก็ต้องเขาอัน
ต้องพิมพ์นะครับว่า follow me follow
อันนี้ก็เทอมแรกมันเหลือมันคือ
follow me ใช้สกินหรือเปล่าวะ ตามมา
มสองนี่หาหมื่นหรือหาหมื่นแปดหาหมื่นหกหมื่น
ตามมาดิเออมีอยู่ สองคนเนี้ย
เอากูสิตัดแม่งออกแล้ว
เฮ้ย โอ้สงสัยเราแหละ
คันว่าเช่าก็ซื้อบ่เต็ม
follow me follow me
ถ้วย หน่อยเท่าเท่าใดเดี๋ยวนี้เจ็ดสิบเก้าใช่ไหมอยู่สองหมื่นแปดสิบเอ็ดเราต้องซื้อแปดสิบ
เฮ้ย มันไม่ตามใช่เถอะครับ เราเราเข้าไปในเซิร์ฟกันเลย
เดี๋ยวนี้รายงานตัวแล้วนะ
เซิร์ฟนี้นะครับ อือหืออยากไปที่ spawn ก่อน
มันเพิ่งคือบอกว่าเจ็ดสิบเก้า
ในทางไปที่ spawn ได้นะครับ ยกเว้นเราจะเอ่อตายนะครับ แล้วก็ฆ่าตัวตายกันเถอะครับ มาซอมบี้กินกินฉันหน่อย เอา ยุยมาได้ไงไอ้อนิเมะอะไรเนี่ย โอเคนะครับ มันสามารถยิงได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะนำเสนอนะครับ มันก็คือระดับอาวุธการยิงต่างๆครับ นี่ก็คือ sniper นะครับ ดันอะอะไรก็ช่างเลยครับ ผมมีหัว creeper อันนึงนะครับ โอเค เข้าไปเลยนะครับ
เพิ่มสองตัดออก
ก็คือสนามบินนะครับ จะเป็นคลิกซอมบี้นะครับ เอ๊ะ ไล่ตี เราไม่มีลูกกระสุนนี่ว่ะ อ้าว เวงแล้วไงครับ มาเลยคลิกซอมบี้เชียงคอมโอ้ยเราเรามีดาบทอง ดาบ ดาบทองนะครับ สามารถไป แลก แลก item
มันก็เกินตั้งเท่าไหร่เลย
เป็นทองสองอันได้นะครับ พอเราได้ โอ้ยโอ้ยซิกซอมบี้มาทำไมเนี่ยฉันแลกของอยู่นายอู้หือ ฉันแลกของอยู่นายรู้ไหม เฮ้ยฉันเสียฉันเสียดาบทองไปเลยเหรอเนี่ย อะไรอ่ะ ขี้โกงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนาย โอ้โห ต่อหน้าต่อตาใครเอาดาบทองผมไป เฮ้ย ใคร ผมจะล้างแค้น ผมจะล้างแค้น ผมต้องล้างแค้น แค้น บุญคุณต้องทดแทน แค้นต้องชำระ มันตามมาเป็นขโยงเลยนะ หีบ หีบ อื้อหือ ช้างตั้ง โอ้โห โอเค ไปเซิร์ฟนี้มันก็เป็นพวกยิงซอมบี้อะไรนะครับ เซิร์ฟสุดท้ายนะครับก็คือ เอ็ม ซี เอส เจ อาร์ style test deck นะครับ อืม อันนี้เข้าไม่ได้ต้องไปสมัครสมาชิกนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะ